กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขเนาะค่ะ พี่น้องคะ เป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องวันหยุดพักผ่อนได้หยังกินข้าวกันเนาะค่ะ พี่น้องคะคลิปนี้เนาะค่ะ แอดมาแจ้งเลขล็อกกองสลากเด้อพี่น้องคือใบนี้เนาะค่ะ พี่น้องหลายๆท่านทักมาเนาะค่ะ ว่าเป็นใบแท้หรือใบปลอม มีใบปลอมออกมาจักใบเนาะค่ะ คลิปนี้ลงรายละเอียดให้เนาะค่ะ พี่น้องคะกะสิได้เป็นข้อมูลแล้วก็สิได้ ซอยเบิ่งกันเนาะค่ะ พี่น้องว่า อันใดแท้หรือปลอม ส่วนใบ มื้อเช้าที่แอดลงไปเนาะค่ะ พี่น้องคะที่แอดบอกว่าเป็นใบแท้ก็คือเป็นห้องข้อมูลที่แอด ได้มาทุกงวดเนาะค่ะ แอดก็บอกก็คือเป็นใบนี้ตลอดเนาะค่ะ พี่น้องคะเพราะว่าเข้า3ตัวแตกมา2งวดแล้วเนาะค่ะก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีใบปลอมเข้ามาเนาะค่ะ พี่น้องคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเนาะค่ะ พี่น้องก็สามารถแคปไปเทียบไปเบิ่ง อยู่บ้านได้เนาะค่ะ พี่น้องคะแอดสิลงข้อมูลให้ทั้งทุกใบเนาะค่ะ พี่น้องคะแล้วก็แถมแนวทางของอาจารย์นรกิจเนาะค่ะ ใบนี้สามารถยืนยันได้ค่ะ พี่น้องว่าเป็นของแท้แน่นอน 1,000,000%เนาะค่ะ พี่น้องชุด3ตัวของอาจารย์นรกิจเนาะค่ะ พี่น้องคะ เพิ่นฝากมาในกลุ่มไลน์เนาะค่ะ พี่น้องเป็นหยังคือยืนยันได้แม่นบ่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นไลน์ส่วนตัว ของอาจารย์นรกิจที่อยู่ในกลุ่มเฉพาะลงแนวทางของเพิ่นเท่านั้นเนาะค่ะ พี่น้องคะก็เป็นข้อมูลในคลิปนี้เนาะค่ะ พี่น้องคะ ก่อนที่เข้าไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันผู้อื่นนำเนาะค่ะ พี่น้องเป็นกำลังใจให้แอดลดากันเด้อพี่น้องขอให้เป็นวันหยุดที่พักผ่อนให้มีความสุขเนาะค่ะ พี่น้องคะสวัสดีค่ะ เริ่มต้นกันที่เลขล็อกกองสลากเซตนี้เนาะค่ะ พี่น้องที่หลายๆท่านบอกว่า ปลอมเนาะค่ะ พี่น้องคะเพิ่นก็สิเฮ็ดแนวทางงวดที่ผ่านมาเข้า มาให้เบิ่งแบบนี้แล้วก็สิมีใบงวดนี้แต่ว่าใบแบบนี้แอดบ่ได้เอามาลงเด้อพี่น้องคะเฮาก็มาเบิ่งงวดนี้ค่ะ พี่น้อง2ตัวล่าง74 3ตัวบน862เนาะค่ะ พี่น้องสำหรับแนวทางงวดนี้เนาะค่ะ พี่น้องเพิ่นก็สิเฮ็ดมาภาพพื้นหลังคือกันเนาะค่ะ พี่น้องคะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะ พี่น้อง มาต่อกันอีก ใบหนึ่งค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิเฮ็ดมาเป็นใบพื้นหลังของเพิ่นเฉพาะแบบนี้เนาะค่ะก็เป็น3ตัวแตกคือกันค่ะพี่น้องคะ29 984นี่อีกเซตหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่เพิ่นให้ข้อมูลและแนวทางมาค่ะพี่น้องส่วนเป็นใบนี้เป็นหยังแอดคือมั่นใจว่าเป็นใบแท้เนาะค่ะเพราะว่าแอดเป็นคนเอามาลงแอดลงใบนี้เนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ใบต่อมางวดนี้ก็เป็นพื้นหลังก็แบบนี้แอดก็เลยยึดเอาใบที่แอดเอามาลงเนาะค่ะพี่น้องคะคือ2ตัวล่าง47 918 แต่ทุกตัวเลขมีโอกาสออกทุกตัวเลขเนาะค่ะ กะใช้วิจารณญาณในการรับชมคือแอดบอกนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ มักตัวใดจัดตัวนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เป็นข้อมูลทำความเข้าใจกับเลขล็อกกองสลากใบนี้เนาะค่ะพี่น้อง แอดก็ยึดเอาใบที่แอดมาลงเนาะค่ะพี่น้องคะ ใบใดที่แอดบ่ได้ลง แอดก็บ่รู้ว่าเข้าหรือบ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดแนวทางมาเข้าคือกันเนาะค่ะพี่น้องคะ ปิดท้ายคลิปนี้กับข้อมูลแนวทางอาจารย์นรากฤษเนาะค่ะพี่น้อง 3 โตเนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางบน 307 เนาะค่ะ ปล่อยมาเม็ดเดียวให้ดึงลอตเตอรี่กันก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ ถึกอกถึกใจก็ฟ้าวไปดึงติดไม้ติดมือกันไว้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบลงแล้วค่ะพี่น้องคะ ขอให้ทุกท่านรับชมอย่างมีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลตัวเลขในคลิปนี้ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อพี่น้องคะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ